วันนี้ใน How It's Made ประแจทำงานด้วยแรงลม อ่างล้างหน้าหินอ่อนเทียม เพลนเทนชิป และรถแข่ง NASCAR ประแจแรงลมเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ขันหรือคลายน็อต สลักหรือตัวยึดอื่น ๆ โดยสวมท่ออากาศที่มาจากเครื่องคอมเพรสเซอร์เข้าไป ทางตรงปลายจะหมุนด้วยความเร็วสูงจนน็อตเข้าไปชิด แล้วเปลี่ยนเป็นการกระแทก เพื่อทำให้การขันน็อตแน่นยิ่งขึ้น ท่านอาจเคยเห็นประแจแรงลมตามอู่ซ่อมรถทั่ว ๆ ไป มันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับการถอดและใส่ล้อ แรงลมเข้าไปหมุนโรเตอร์ข้างในทำให้ทั่งตรงปลายโรเตอร์หมุน แล้วไปหมุนหัวน็อต ที่โรงงานการผลิตโรเตอร์ เริ่มจากการกลึงแท่งเหล็ก เครื่องกลึงซึ่งควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ใช้เวลาราว1นาทีครึ่ง เพื่อตัดโลหะให้ได้รูปร่างตามต้องการ จากนั้นเป็นการกลึงฟันที่ปลายด้านหนึ่งของโรเตอร์ เครื่องเจาะที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์เซาะร่อง 8 ร่อง การเจาะโลหะเช่นนี้ทำให้เกิดความร้อนสูง ดังนั้นจึงต้องฉีดน้ำตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เกิดความร้อนสูงจนเกินไป ขั้นต่อไปเป็นการอบโรเตอร์นาน 10 ชั่วโมงในเตาที่ร้อน 954 องศาเซลเซียส เพื่อให้โลหะแข็งและแข็งแกร่ง แต่เพื่อทำให้แข็งแกร่งมากขึ้น คาร์บอนจากเตาเผาแก๊สถูกพ่นเข้าไป โดยคาร์บอนจะเคลือบโรเตอร์ลงไปลึก 0.7 มิลลิเมตร เมื่อโรเตอร์เย็นลงเครื่องขัดควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ขัดโรเตอร์ให้ได้ขนาดตามต้องการ จากนั้นขัดผิวให้เรียบด้วยแปรงไนลอน เสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนแท่งของเหล็กให้เป็นโรเตอร์ ขณะเดียวกันส่วน Housing ที่ทำด้วยแมกนีเซียมได้รับการพ่นสีสดใส Housing มีส่วนประกอบ2ชิ้น คือส่วนหลักกับฝาครอบ ทั้งสองส่วนนี้ถูกอบสีด้วยอุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสนานครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เป็นการประกอบซึ่งเริ่มด้วยการใส่กระเดื่องเข้าไปก่อน จากนั้นใส่วาล์วเปิดปิดลมเข้าไป เมื่อกดกระเดื่อง วาล์วนี้จะปล่อยให้ลมเข้าไปได้ สปริงนี้ทำหน้าที่กดวาล์วให้ปิดขณะที่ไม่มีการกดกระเดื่อง แหวนรองตัวนี้รองรับท่อลมที่ต่อมาจากคอมเพรสเซอร์ ขั้นต่อไปเป็นการติดตั้งวาล์วย้อนกลับ โดยสวมลงเหนือกระเดื่อง เมื่อคุณกดกระเดื่องทั่งจะหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อขันน็อตให้แน่น แต่เมื่อคุณกดวาล์วย้อนกลับ มันจะส่งลมเข้าไปในช่องที่แตกต่างออกไปทำให้ประแจหมุนย้อนเข็มนาฬิกาเพื่อคลายน็อต คนงานติดแผ่นยางลงบน housing เพื่อให้จับได้ถนัดมือ แล้วใช้แสงเลเซอร์สลักข้อมูลผู้ผลิตลงไปบนฝาครอบ การประกอบมอเตอร์ เริ่มด้วยแผ่นปิดท้าย แล้วกดแหวนลงไปตรงที่โรเตอร์จะหมุน ขั้นต่อไปวางแผ่นเหล็กปิดโรเตอร์ ที่มีแท่งเหล็กจัดแนวสำหรับแผ่นเหล็ก ซึ่งปิดอีกด้าน จากนั้นก็ใส่โรเตอร์ แล้วสอดครีบ ซึ่งทำด้วยผ้าเคลือบเรซินลงไป ในแต่ละร่องของโรเตอร์ ครีบเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนใบพัดของกังหันลม ลมที่เข้าไปจะหมุนครีบเหล่านี้และหมุนโรเตอร์ หลังจากวางปลอกเหล็กครอบ โรเตอร์ก็ปิดด้วยแผ่นเหล็ก แล้วปิดด้วยแผ่นเหล็กหนาที่มีแหวนลูกปืน เติมน้ำมันหล่อลื่นลงไปสำหรับส่วนกลไกกระแทก ซึ่งรวมทั้งทั่งกับชิ้นส่วนที่ทำให้เกิดการกระแทก สุดท้ายเป็นการผนึกส่วนหลักของ Housing เข้ากับส่วนฝาปิด ประแจแรงลมทุกอันจากโรงงานแห่งนี้ถูกทดสอบทั้งการหมุนฟรี เหมือนสว่านทั่วๆไปกับการหมุนกระแทก ดังนั้นถ้าท่านต้องการขันน็อตหรือสลักยึดอื่นๆ ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ทางเลือกใหม่สำหรับหินอ่อนตามธรรมชาติก็คือ วัสดุสังเคราะห์ที่เรียกว่าหินอ่อนเทียม ซึ่งเป็นส่วนผสมของผงหินอ่อนหรือหินปูนกับพลาสติกเหลว มีราคาต่ำกว่าหินอ่อนธรรมชาติ และตกแต่งได้ง่ายกว่า หินจริง หินอ่อนเทียมมักจะถูกนำมาสร้างอุปกรณ์ห้องน้ำและห้องครัวที่ไม่ซ้ำแบบใคร เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้ากับอ่างล้างหน้านี้ล้วนสร้างด้วยหินอ่อนเทียมจากแม่พิมพ์ไฟเบอร์กลาส ในการสร้างเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า คนงานวางแม่พิมพ์อ่างลงบนแม่พิมพ์ จากนั้นวางท่อระบายน้ำไว้บนท่อระบายน้ำของแม่พิมพ์อ่างล้างหน้า แล้วใช้ดินสอทำเครื่องหมายตรงจุดสำหรับติดตั้งก๊อกน้ำ จากนั้นปิดพื้นที่โดยรอบ แล้ววางซีลขี้ผึ้งไว้รอบปากของอ่างล้างหน้า ตรงจุดที่แตะกับเคาน์เตอร์ ก่อนฉีดเยลลงไป ซึ่งจะทำให้พื้นผิวของเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเป็นมันสดใส สุดท้ายก็วางท่อกระดาษลงบนรอยสำหรับติดตั้งก๊อกน้ำ ตอนนี้แม่พิมพ์ก็พร้อมสำหรับการหล่อ เครื่องจักรพร้อมถังผสม จะวัดปริมาณเรซินที่คนงานเทลงใส่แม่พิมพ์อย่างอัตโนมัติ เม็ดสีต่างๆ เช่นสีเงิน สีน้ำตาล สีกุหลาบ สีขาว และสีน้ำตาลอ่อน ช่วยเพิ่มสีให้กับเรซิน คนงานร่อนเม็ดสีเหล่านี้ลงไปในเรซินด้วยปริมาณที่กำหนดไว้ก่อนแล้ว จากนั้นเติมตัวเร่งปฏิกิริยาลงไป แล้วใส่เม็ดหินปูนลงไปเพื่อให้เรซินเหนียวมากขึ้น ตัวเร่งปฏิกิริยาช่วยทำให้ส่วนผสมเรซินที่เรียกว่าแมทริกซ์แข็งตัว จากนี้ไปคนงานต้องเร่งมือ เขามีเวลาเพียง 15 นาทีเพื่อผสม เติมสีแล้วก็เทแมทริกซ์ลงในแม่พิมพ์ก่อนที่มันจะแข็งตัว คนงานเติมเม็ดสีขาวลงไปในสีพื้นฐาน แล้วใช้ไม้พายกวนให้ผสมกันที่พื้นผิวของเรซิน จากนั้นเพิ่มเม็ดสีกุหลาบลงไป โดยผสมที่พื้นผิวของเรซินอีกครั้ง เพื่อเพิ่มสี ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือทำให้มองดูเหมือนหินอ่อนตามธรรมชาติ คนงานตักด้านบนส่วนผสมเรซินและเทลงบนแผ่นแม่พิมพ์ ขณะที่แมทริกซ์ไหลลงไปจะมองเห็นสีกุหลาบในเนื้อเรซินได้อย่างชัดเจน จากนั้นเทแมทริกซ์ที่เหลือลงไป คนงานหล่ออ่างล้างหน้ากับเคาน์เตอร์เป็นชิ้นเดียวกันทำให้ไม่มีรอยต่อรอบๆอ่าง อุปกรณ์ควบคุมด้วยลมเขย่าแม่พิมพ์เพื่อไล่ฟองอากาศให้หมด ฟองอากาศในแมทริกซ์อาจจะทำให้หินอ่อนเทียมแตกหักหรือมีรอยตำหนิได้ คนงานวางครอบพลาสติกลงบนอ่างล้างหน้า แล้วใช้น้ำหนักกดให้อยู่กับที่ ก่อนเทแมทริกซ์ลงไป เพื่อให้อ่างล้างหน้ามีความหนาเท่ากับเคาน์เตอร์ คือประมาณ 2 เซนติเมตร หลังจากทิ้งไว้ 30 นาที ให้แมทริกซ์แข็งตัว ก็แกะครอบพลาสติกออก จากนั้นแยกแผงกันเลอะของแม่พิมพ์ลง แล้วเจาะรูตรงช่องระบายน้ำ ก่อนเป่าลมแรงดันสูงเข้าไป ขณะที่เพื่อนคนงานค่อยๆ ยกด้านใต้แผงกันเลอะ เพื่อยกขึ้นจากแม่พิมพ์ เผยให้เห็นพื้นผิวของเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า คนงานขัดผิวด้านใต้ส่วนท่อน้ำทิ้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเคาน์เตอร์วางแนบสนิทกับชั้นวาง ขั้นต่อไปขัดผิวด้านใต้แผงกันเลอะและด้านข้างด้วยมือเพื่อลบรอยขรุขระออกให้หมด ก่อนดึงท่อระบายน้ำของแม่พิมพ์ออก แล้วขัดผิวให้ขึ้นเงา สุดท้ายคนงานเคาะเปิดรูสำหรับก๊อกน้ำ นี่คือเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า พร้อมกับอ่างล้างหน้าหลายแบบให้เลือก หินอ่อนเทียมเป็นวัสดุซึ่งสามารถนำมาสร้างของใช้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด พวกเราหลายคนชอบอาหารว่างรสอร่อยเช่น plantain chip แต่ว่าเราไม่ควรกินอาหารพวกนี้ให้มากจนเกินไป สิ่งที่ควรทำก็คือเรียนรู้ให้มากที่สุดเกี่ยวกับอาหารว่างที่เรากิน เพื่อจะได้เลือกอาหารที่เหมาะสมกับเรา การได้เห็นวิธีการผลิต plantain chip จะช่วยให้เรามีข้อมูลในการตัดสินใจ สิ่งนี้มองดูคล้ายกล้วย แต่จริงๆ แล้วมันคือแพลนเทน ซึ่งเป็นอาหารหลักในหลายพื้นที่ของโลก ในประเทศเขตร้อนเช่นคอสตาริกา มันเป็นอาหารว่างยอดนิยมที่เรียกว่า plantain chip วงจรจากผลไม้ไปสู่อาหารว่าง เริ่มต้นที่นี่ คนงานทำความสะอาดรากต้นอ่อน และจากต้นเพลนเทนที่แก่แล้ว เขาเตรียมนำรากไปปลูก เช่นเดียวกับการใช้เมล็ด ในเวลาไม่นานมันจะเติบโตเป็นต้นใหญ่ ประมาณ 9 เดือน ต้นเพลนเทนก็ให้ผลผลิต เมื่อคนงานเก็บผลเพลนเทน พวกเขาจะห่อมันไว้ด้วยพลาสติก เพื่อป้องกันแมลงและเชื้อโรค เพลนเทนแต่ละต้นให้ผลเพียงหนึ่งเครือ เมื่อเก็บเกี่ยวผลจากต้นที่โตแล้ว คนงานจะใช้หน่อเพื่อปลูกและต่อวงจรชีวิตของต้นเพลนเทนต่อไป จากนั้นคนงานจะล้างผลเพลนเทนด้วยน้ำเพื่อกำจัดยางและเชื้อราที่อาจมีติดอยู่ได้ ลังของผลเพลนเทนถูกขนลงเรือเพื่อขนส่งไปยังโรงงานผลิต งานหนักของพวกเขาได้รับการตอบแทนจากโรงงานที่สนับสนุนเศรษฐกิจของท้องถิ่น ที่โรงงานผลเพลนเทนถูกแช่ลงในน้ำเดือดนาน1 นาที การต้มนี้นอกจากทำให้ผลเพลนเทนเปลี่ยนสีแล้ว ยังช่วยลดยางของเพลนเทนทำให้การปอกเปลือกทำได้ง่ายยิ่งขึ้น ขนาดที่แตกต่างกันของผลเพลนเทนทำให้ปอกด้วยเครื่องจักรไม่ได้ คนงานที่โรงงานแห่งนี้สามารถปอกผลเพลนเทน 23,000 กิโลกรัมทุกวันด้วยมือของเขา จากนั้นผลเพลนเทนถูกเฉือนเป็นแผ่นให้หนาเท่าที่ต้องการ ซึ่งทำได้โดยการดันผลเพลนเทนลงสู่เครื่องตัด แผ่นเพลนเทนร่วงผ่านเครื่องตัดลงสู่กระทะเบื้องล่าง ตะแกรงหมุนกับระบบสายพานความยาว 30 ฟุตทำให้แผ่นเพลนเทนถูกทอดในน้ำมันปาล์มอย่างทั่วถึง เมื่อเย็นลง คนงานหยิบแผ่นเพลนเทนที่ยังไม่สุกหรือไม่เกรียมออกไป จากนั้นแผ่นเพลนเทนถูกเติมเกลือกับเครื่องปรุงอื่นๆ แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ หลังจากนั้นแผ่นเพลนเทนทอดก็พร้อมถูกนำลงบรรจุหีบห่อ เครื่องบรรจุหีบห่อคัดแบ่งแผ่นเพลนเทนทอดลงตามช่องบรรจุตามปริมาณที่กำหนดในแต่ละห่อ เมื่อบรรจุเต็มห่อแล้ว เครื่องจักรจะตัดและปิดผนึกถุงแต่ละถุง ก่อนถูกส่งไปจำหน่ายทั่วโลก Plantain chip มีทั้งแบบที่ยาวเป็นแถบ มันเป็นอาหารว่างไร้ไขมัน และมีหลากหลายรสให้เลือก การแข่งรถเนสคาร์เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดชนิดหนึ่งในอเมริกาเหนือ แต่ละปีมีการแข่งขัน 36 ครั้ง โดยแข่งขันในสนามรูปไข่ หรือรูปตัวดี ที่รถแล่นเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว รถที่ลงแข่งต้องสร้างตามข้อกำหนดของสมาคมแข่งรถตลาดแห่งชาติของอเมริกา รถแข่งเนสคาร์สร้างตามพื้นฐานของรถตลาดของอเมริกัน โครงรถสร้างด้วยท่อเหล็ก ฝากระโปรง หลังคา และฝาครอบหลังที่เหมือนกับฝา กระโปรงหลังสร้างจากแผ่นเหล็ก โดยคนงานจะติดตั้งชิ้นส่วนของรถตามมาตรฐานที่กำหนด ที่เห็นเป็นการหนีบชิ้นส่วนตัวถังเข้าด้วยกัน ด้วยคีมอลูมิเนียมเพื่อขึ้นรูปตัวถัง การสร้างบังโคลนล้อหน้านั้น ใช้เครื่องมือซึ่งบีบโลหะให้มีความโค้ง แล้วใช้เครื่องมือที่เรียกว่า English Wheel เพื่อบีบโลหะที่โค้งให้มีรูปร่างตามต้องการ ระบบการสะเทือนหน้านั้นเหมือนรถตลาดทั่วไป ยกเว้นมุมล้อที่ควบคุมโดยใส่แผ่นรองลงบน control arm ล้อหน้าขวาเอียงเข้า ส่วนล้อหน้าซ้ายเอียงออก นั่นเป็นเพราะรถเนสคาร์แล่นในทิศทางเดียวในสนามรูปไข่ ดังนั้นจึงมีการเลี้ยวซ้ายเพียงอย่างเดียว จากนั้นเป็นการติดตั้งจานเบรก และแผ่นเหล็กระหว่างโรเตอร์กับล้อ เป็นการสร้างระยะห่างระหว่างล้อรถตามข้อกำหนดของ NASCAR คนงานใส่แผ่นเบรกลงไปในคาลิเปอร์ แล้วสวมคาลิเปอร์ลงบนจานเบรก ในคาลิเปอร์มีลูกสูบขนาดต่างกัน เพื่อให้กดแผ่นเบรกลงบนจานเบรกอย่างสม่ำเสมอ ตอนนี้เป็นการประกอบชิ้นส่วนภายใน พวกเขาประกอบชุดเกียร์เข้ากับ housing อลูมิเนียมซึ่งห่อหุ้ม flywheel clutch และส่วนประกอบอื่น ๆ จากนั้นก็ติดตั้งเครื่องยนต์ขนาด 8 สูบ พลังกว่า 750 แรงม้า พวกเขาขันน็อตยึดกระจกหน้า ซึ่งทำด้วยพลาสติก ซึ่งจะทำให้กระจกหน้าไม่กระเด็นออกมา หากมีลมพัดแรงเข้าไปในตัวรถ ที่นั่งคนขับทำด้วยอลูมิเนียมและเสริมแผ่นรองให้นั่งสบาย นักแข่งรถ NASCAR ทุกคนมีเบาะนั่งที่สร้างให้เข้ากับสรีระของตัวเอง เมื่อติดตั้งเบาะนั่งเสร็จ ก็เป็นการติดตั้งพวงมาลัยรถ ซึ่งมีระบบความปลอดภัยที่สามารถปลดพวงมาลัยออกได้อย่างรวดเร็วทำให้นักแข่งเข้าออกรถได้ง่าย และปลดพวงมาลัยได้รวดเร็วเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ขั้นสุดท้ายเป็นการตกแต่ง เริ่มด้วยการติดตั้งหมายเลขลงบนประตูรถ รถ NASCAR ทุกคันยังติดสติกเกอร์ โฆษณาสปอนเซอร์ของนักแข่ง รถแข่ง NASCAR มีระบบความปลอดภัยสำคัญหลายอย่าง เช่น บังโคลนที่เมื่อรถกระแทกกันด้านข้าง ล้อของรถทั้งสองคันจะไม่เกี่ยวกัน ครีบหลังคาที่ทำให้แรงลมกดลงบนรถสู่พื้นทำให้รถที่กำลังหมุนคว้างไม่พลิก รถแข่ง NASCAR มีน้ำหนักมากกว่า 1,500 กิโลกรัม มันถูกขนย้ายไปในชั้นบนของรถเทรลเลอร์ โดยชั้นล่างถูกใช้เป็นห้องทำงานของบรรดาช่างเทคนิคของนักแข่ง